Close to an ideal evening for football. There is barely a cloud evident.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 เวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยครับหรือเป็นคืนวันจันทร์นั่นเองครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีม 5 นัดหลังสุดเนี่ย เป็นทางด้านวูล์ฟแฮมป์ตันครับเอาชนะไปได้ 3 แล้วก็แพ้กับเชลซี 2 หนครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันเป็นทางด้านเชลซีครับ
Game for all
บุกไปถล่มเอาชนะถึงถิ่นมาครับ6-2 ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
One or two of the fringe players to get a look in, and this becomes a big incentive. It changes the dynamic. So there's plenty at stake for them,
นะครับ ผู้ตัดสิน เป่าเคลียร์
which will do no harm to the energy levels
ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
and the overall complexion and hopefully the style of contest.
เจ้าบ้านครับสิงห์บลูเชลซี ชุดสีน้ำเงิน จะบุกจากซ้ายไปขวาก่อนแล้วครับ
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
ซันโชเล่นกับทางด้านโคพาเมอร์
Pedro Neto.
เปโดเรโต แจ็คสันแล้วซัดตรงนี้โอ้โหโอกาสตั้งใจครั้งแรกครับ
That's a start.
ขึ้นนำไว้เลยครับเชลซี 1-0 ครับจากนิโคลัสแจ็ค
What contribution
สันครับ 3 นาทีเท่านั้นครับ
the man feeling he might do something
โอ้แฟนๆในส
given his reputation, but
แตมฟอร์ดบริดจ์ครับได้เฮก่อนเลยครับ
to do it absolutely brilliant. I wasn't expecting that.
นี่ครับบอลจากทางด้านเอนโซครับฝากมา ให้โคพาเมอร์ครับ ไหลต่อออกทางด้านกลับขวาแล้วพลิกยิงเสาแรกตรงนี้ครับเฉียบขาดคมกริบครับ โอ้นี่ครับบอลจากเปโดเนโต้ครับฝากมาให้นิโคลัสแจ็กสันแล้วพลิกตัวยิงทีเดียวเลยครับหายเลยครับ นับหนึ่งไวเลยครับเจ้าบ้าน มอสซูร่า แต่ออกขวามาซาราเบีย พาโบซาราเบีย ฝากเข้าได้มา เลมิน่า เจ้าโกเมส ฝากมาครับเรมิน่า เล่นมาตรงนี้ <laughs> บอลมัน บดไปนิดนึงครับเข้ามือโรเบิร์ตซันเชส โควิลเชื่อมาเอนโซเฟอร์นัน เดสหยอดขึ้นหน้ามาตรงนี้ เป้าอยู่ที่นิโคลัสแจ็กสัน เนลสันเซเมโด ออกซ้ายมา อโดลีครับวนขึ้นกลับมา ดาวสันฝากมากุโซตรงนี้ ลึกมาถึงนิโคลัสแจ็กสัน ออกซ้ายมาจอร์แดนซันโชซัดไกล <laughs> บอลมันเหินข้ามคานออกไป นี่ครับบอลตัดได้จากกลางสนามของเชลซีครับให้เร็วมา นิโคลัสแจ็กสันแทงต่อมาลูกนี้มีช่องยิงครับซันโช บอลหวดขึ้นหน้ามา กุสโต ฝากมาครับโคพาเมอร์ เปโดเนโต ดึงแล้ว <laughs> หนีมาได้หนึ่ง ด่านแล้วครับออกขวามากุโซ หยอดเข้าในมาตรงนี้พาเมอร์ <laughs> สอดมายิงแต่ ก็ยังติดบล็อกนะครับยังได้ลูกเตะมุมต่อเนื่อง หยอดเข้ามาสวยจริงๆครับลูกนี้ครับของกุสโต้ครับ แล้วไม่มีใครประกบโคพาเมอร์ครับวิ่งมายิงตรงนี้ครับติดบล็อกนิดหนึ่งครับ เจ้าตัวก็เสียดายเลยครับพลาดโอกาสทองไป เอนโซ เฟอร์นันเดส หยอดเข้าในมาตรงนี้ยังทุบทิ้งออกมาก่อน มันมาเข้าทางเอนโซ เฟอร์นันเดส เล่นกับโคพาเมอร์ <laughs> ติดเมตูดกุนยา ดาวซันหยอดขึ้นหน้ามา ยังได้อยู่ครับกุสโต มาคูคูเรยา เชื่อมสั้นๆมาพาวเมอร์ ไปโดเนโต แล้วซัดเอง <laughs> ติดแฉลบนิดนึงแต่ยังได้ลูกเตะมุมครับเชลซี บอลสวนเร็วมาของเชลซีครับเนี่ยครับเปโดเนโต ลองกดเลย <laughs> ยื่นขามาสกัดได้ทันแล้วครับ เอนโซ เฟอร์นันเดสหยอดเข้าในมาจอร์แดนซันโชจะขึ้น <laughs> ไม่ได้ ปาโบซาราเบีย สาดออกข้างไปก่อนเป็นบอลทุ่มต่อของเชลซีนะครับ โอ้โหเล่นไม่มีทรงแล้วครับทางด้านวูฟแฮมตันครับตอนนี้สาดยาวอย่างเดียวนะครับ มอยเซส ไกเซโดออกขวามากุสโต รู้ได้ซัดไกลตรงนี้โอ้ยังเป็น super save เนลสันเซเมโดหยอดไปข้างหน้าไม่ผ่านเอนโซ เฟอร์นันเดส ซันโชของเข้าใน <laughs> มาเข้าทางเดอมิน่า กูเรยายังได้อยู่ ซันโชวนขึ้นกลับมา เอนโซ เฟอร์นันเดส ไหลมาครับ มอยเซส ไกเซโด เจ้าโกเมส ไหลออกขวามา พาโบซาราเบีย เรมิน่า
Chelsea scored early, of course,
ให้มาที่เจ้าโกเมสครับ
and it's 1-0. Shot a goal!
แล้วซัดตรงนี้ <laughs> โอ้เกือบ
The ball's come out!
เมตูดกุนย่าครับเกือบตีเสมอให้กับทางด้าน
Knocked away.
วูล์ฟแฮมป์ตันเหมือนกันครับ โชคดีที่โรเบิร์ตซันเชส super save ครับลูกนี้
Palmer drives it forward.
แล้วหยอดมาตรงนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับ
Assistant referee rightly gives him offside.
โจเซ่ซาหยอดขึ้นหน้ามา เมตุสคุนย่ามงชงมาตรงนี้ไม่ผ่านเอนโซ
Lack of accuracy.
บอลอยู่ที่คูคูเรยา จ่ายมาตรงกลาง
Caicedo. Gusto
อุโซ
goes direct to the front line.
หยอด ขึ้นหน้ามาเลย ครับนิโคลัสแจ็กสัน
Jackson really was well marshalled there because he was denied the opportunity to
โควิล ให้มากุโซฝากมาตรงกลางเอนโซเฟอร์นันเดส
turn.
เชื่อมกับทางด้านโคพาเมอร์
Cucurella.
มาร์คูคูเรยาฝากเข้าในมา
Sancho.
จอร์แดนซันโชแล้วให้มานิโคลัสแจ็กสันโอ้โห2-0ครับ อุกรหมดเวลา ครึ่งเวลาแรกครับทำประตูที่2ให้กับตัวเองครับแล้วก็ส่งเชลซีขึ้นนำเป็น2-0ครับได้ลุ้นแฮตทริกเลยครับนิโคลัสแจ็กสัน
Oh, high quality goal, lovely first touch, sumptuous second. His second of the game, the line now for a hat-trick.
โอ้บอลจากทางด้านกลับซ้ายครับมาร์คูคูเรยา ฝากมาตรงกลางโล่งเลยแล้วพาวเมอร์เล่นเร็วทันทีซานโชฝากต่อมาแล้วยิงเร็วทันทีครับ ต้องชมเลยครับนิโคลัสแจ็กสันทั้ง2ประตูครับ เอี้ยวตัวยิงได้ดีครับแล้วบอลเฉียบขาดครับเสียบเสาเข้าไปเลย
They were starting to look very comfortable. That second goal has such a polarising effect on prospective moods. I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other
คอนซาโรออกซ้ายมา
fancy their chances of turning 2 into 3.
อันโดริ เปลี่ยนแกนมาเลยพาโบซาราเบีย พาโบซาราเบีย ไหลออกขวามาเนลสันเซเมโด
Nelson Semedo.
เนลสันเซเมโดเปิดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก พาโบซาราเบีย
Here comes another cross.
หยอดเข้าในตรงนี้ <laughs> ไม่ตูดคุณยาซัดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก
Has a hit!
แล้วคูโคเรย่าครับมงมา
Clearly not. Tries a shot!
เลมิน่าซัดไกล <laughs> บอลเกือบ
Oh, that's a fine save!
แซงหน้าโรเบิร์ตซันเชสเหมือนกันแหละครับ
Lemina is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
นี่ครับซัดไป
A lovely little footballing moment.
ไม่ผ่านเลยครับ นี่ครับพยายามซัดไกลเลยครับ ปาโบซาราเบียหยอดเข้าในมาเข้าทางโรเบิร์ตซันเชส โรเบิร์ตซันเชสครับสาดมาข้างหน้า ออชูรา ย้อนขึ้นกันมา
And it's played forward.
เล่นกันงานอาโนริ
Across the field it goes.
ยกออกขวามาครับปาโบซาราเบีย
Pablo Sarabia. Nelson Semedo.
เนลสันเซเบโดเราไปจับรั่นครับจังหวะนี้ บอลหลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของเชลซี
Colwill. Forward it goes.
โคพาเมอร์ ไหลมาครับ
Pedro Neto. Sancho.
ซานโชเล่นกันด้านนิโคลัสแจ็กสัน <laughs> แล้วสุดท้าย โดนบล็อกตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน
For the first 45 minutes.
ตรงนี้เลยครับเป็นทางด้าน
Straightforward, Peter. They got themselves into a very good position, so why
เชลซี ครับ ขึ้นนำไปก่อน2-0ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Pretty here at half-time, 2-0 up.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งหลังครับจะเป็นทางด้าน ทีมเยือนครับวูล์ฟแฮมป์ตันชุดสีเหลืองจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Forward.
เชลซีตัดบอลมาได้เร็วเอานิโคลัสแจ็กสันหลุดเดี่ยวมาตรงนี้ <laughs> ยังตัดได้เกือบได้ลุ้นแฮตทริกเหมือนกัน
Good distance on it.
บอลออกข้างเป็นบอลทุ่มของเชลซี กุโซให้มาพาวเมอร์ เปโดเรโต ออกขวามากุโซ จะหยอดเข้าในตรงนี้ ไม่ผ่านบล็อก
There are a few waiting for it.
ฝากมาอีกทีหนึ่งก็
Yeah, it looks like a change of approach, and it may just freshen things up.
ยังมงเคียวมา ได้ครับ กุโซ เล่นกันด้านไกเซโด โคพาวเวอร์วนขึ้นกันมา เอนโซเฟอร์นันเดส
Palmer.
ให้มานิโคลัสแจ็กสันปั่นตรงนี้โจเซซาก็รับเข้ามือสบาย
Save. Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. Wolverhampton have it back and they can go again.
โกเมสอ อกซ้ายมาอาโนริ
Gomez.
เจ้าโกเมส <laughs> จะหนีไม่ได้ครับยังมาเข้าทางเรมิน่า เอนโซเฟอร์นันเดสตัดได้
Sancho has set up one goal so far.
จอร์แดนซันโชเล่นกันทางด้านนิโคลัสแจ็กสันบนขึ้นกลับมา
It's pretty clear that he's being singled out.
มาคูคู ริยา
Yeah, his instinct and the timing of his runs have proven fruitful,
ฝากมา โควิล ไหลออกขวามาครับ
give him a harder time
หยอดขึ้นหน้ามาเลยนิโคลัสแจ็กสันขึ้นไม่ได้ ดาวสัน ฝากมาที่เนลสันเซเมโด หยอดมาตรงนี้มาเข้าทางโควิลออกซ้ายมา มาคูคูเรีย ซันโชวนคืนกลับมา จอร์แดนซันโชครับไหลออกขวามาโคพาเมอร์ กุสโตวนคืนกลับมามอยเซสไกเซโด เล่นกันได้กุสโต มอยเซสไกเซโดให้มาตรงกลางโคพาเมอร์ เอนโซเฟอร์นันเดสเล่นกันทางด้านเบโดเนโตครับ แล้วสุดท้ายบอล ยังได้อยู่ครับกุสโตวนมาที่ ไกเซโด โคพาเมอร์ครับออกซ้ายมามาร์คูคูเรีย เอนโซเฟอร์นันเดสฝากมาซันโช แล้วครองบอลได้หมดเลยครับ พาวเมอร์ลงซัดเอง <laughs> เป็น super save อีกแล้ว โอ้โหแต่ยังได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ
High-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
ผู้นี้ได้ลองส่องไกลตรงนี้ครับโคพาเมอร์ครับ
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
เอนโซเฟอร์นันเดส จะเปิดลูกเตะมุมเข้ามาแล้วครับโยดเข้าในมาตรงนี้ลึกมาถึงไกเซโดแล้วพักมาซัดตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับจอร์แดนซันโช โอ้โหพลาดโอกาสทองเลยครับ
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
เกือบฝังทางด้าน เชลซีวูล์ฟแฮมป์ตันได้นะครับ โควิล ไหลออกซ้ายมาเอนโซ จอร์แดนซันโชฝากมาที่นิโคลัสแจ็กสัน แจ็กสันยังได้อยู่ครับซันโชเล่นชิงออกซ้ายมาสวยมาคูคูเรีย พาเหลียงจะตัดเข้าในควางฮีชานก็ ยังเคลียร์ออกข้างไปได้ครับเป็นบอลทุ่มของเชลซี พาเมอร์ พักแล้ว <laughs> โดนแย่งจากเท้าไปเลย ไวเซเกเซโดเล่นกับทางด้านคูคูเรยา เมติอุสคุนยาครับตัดได้ เนลสันเซเมโด เลมิน่าออกขวามาเมติอุสคุนยา ให้มาครับเซเมโด อันโดริ โยนขึ้นหน้ามา โจโกเมส เล่นกับทางด้าน เลสัน แล้วยกมาตรงนี้ขุนย่าไม่ถึงครับ
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
นิโคลัสแจ็กสันมงเสยมาอาโนริเก็บได้ โจโกเมสให้มา
And that has put paid to that.
<laughs> ดิซาซี่ตัดมาแล้วครับ
Caicedo.
ไกเซโดเล่นกันทางด้านพาวเมอร์แทงต่อมา
Pedro Neto.
เปโนเนโตออกขวามาดิซาซี่
Out to the flank.
ดิซาซี่จะหยอดเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านอาโนริ
Intercepts.
เป็นบอลทุ่มของเชลซีต่อครับ ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผม
To set them up.
การแข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันในวันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 เวลาตี 3 ตามเวลาประเทศไทยครับ หรือคืนวัน
Larson
จันทร์นั่นเองครับ
into a dangerous position.
แฟนๆของทั้งสองทีมก็สามารถเข้าไปรับชมแล้วก็เชียร์กันได้แหละครับผม
Trying to play it through.
ดิซัสซี่ วนมาตรงกลาง
He's too timid to make it through the defence. It'll be noted
ไกเซโด
and improved upon, I'm sure.
ต่อบอลกันไปมาแล้วครับไม่เร่งแล้วครับเชลซีน่าจะอยากปิดเกมนี้แล้วครับ
Fernandes goes looking.
หยอดมาให้นิโคลัสแจ็กสันมงเสยมาไม่มีใคร ดาวซันเก็บได้ วนกลับมา
Busquera
มอสซูรา
played in with accuracy.
หยอดขึ้นหน้ามาตรงนี้ คู่แล้วไม่พลาดเลยครับ
Hoists it forward.
ผู้เล่นแนวรับเชลซีในวันนี้ แจ็กสันดึงมาเปโดเนโต <laughs> ไม่ถึงแล้วสุดท้าย ไปทำฟาวล์ผู้ตัดสินปล่อยให้ลูกได้เปรียบ จอโกเมสออกซ้ายมา บอล โดนไกเซโดประคองอยู่ เรอซันแล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ เป็นทางด้านเชลซีทำได้ครับเปิดบ้านเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไป2-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Chelsea certainly were in a perfect place from start to finish.
แล้วก็ก่อนที่จะ จากลากันไปในวัน นี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำใน
Out of the blocks quickly and got themselves in front, and they just didn't look back.
ช่วงท้ายคลิปวิดีโอครับยังไง ก็ฝากเพื่อนช่วย กันอุดหนุน ด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วยความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ